เดินทางไปสำรวจดินแดนลึกลับของคนในดง คนบนเขาที่ในแผนที่ก็ยังไม่พบ ชาวมอญคงเป็นคำที่ทุกคนคุ้นเคยดีอยู่แล้ว แต่คำว่าญัฮกุรนี่สิคืออะไร การเดินทางครั้งนี้ทำให้อยากรู้กระตุ้นให้อยากออกเดินทางไปตามหาเรื่องราวของชาวญัฮกุร หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้มและเสียงเพลง ที่นี่หมู่บ้านญัฮกุร จังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมคีแกนพันไมล์กับพวกเราทีมงานเกาะล้อพาเที่ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวญัฮกุรกันนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่ามีวิถีชีวิตที่น่าหลงใหลมากๆเราขับรถจากกรุงเทพเนี่ยมาประมาณสามร้อยกิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยก็ถึงแล้วซึ่งผมต้องบอกเลยว่าการเดินทางในทริปนี้ของเราราบรื่นสุดๆเพราะว่าเรามาพร้อมกับ ISUZU D-Max V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาตกแต่งใหม่ครับผมภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นแบบมิอุระดีไซน์ก็คือเป็นดีไซน์ที่ดูมีความล้ำขึ้นมาแต่ก็เข้ากับความเป็น ผู้ใหญ่แล้วก็เข้ากับความเป็นวัยรุ่นด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการตกแต่งที่ลงตัวจริงๆเลยแล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายคันนี้ก็ให้มาเต็มครับอย่างเบาะเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเขาเป็นเทคโนโลยีหนังสังเคราะห์ Coolmax ของทาง ISUZU เลยซึ่งเนี่ยผมเคยนั่งตัวที่เป็นเทคโนโลยี Coolmax ของทาง ISUZU มาคันนึงต้องบอกเลยว่าเอารถตากแดดไว้เนี่ยคือพอกลับมานั่งเนี่ยมันก็รู้สึกร้อนแต่ว่ามันเป็นแบบความร้อนที่อยู่แป๊บเดียวทุกคนคือมันสามารถคลายความร้อนได้เร็วมากเลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของแอร์เนี่ยก็เป็นแบบ Dual Zone นะครับเป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาเรียกได้ว่าใครชอบความเย็นแบบไหนก็สามารถปรับได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับผมแล้วก็จอเขาให้มาเป็นขนาดใหญ่นะฮะขนาดเก้านิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็มาพร้อมกับลำโพงถึงแปดจุดเลยนะครับเรียกได้ว่าฟังเพลงกันแบบฟินๆแล้วก็มาพร้อมกับที่ชาร์จ ยู เอส บี Type C ทั้งสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะฮะไปครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ชัยภูมิกันเลยลุย
ตอนนี้เราเข้ามาถึงตัวหมู่บ้านกันแล้วนะครับ แต่กว่าจะมาถึงเนี่ยก็ต้องสอบถามทางจากพี่พนมแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่กว่าจะมาถึงหมู่บ้านญัฮกุรได้ เพราะว่าที่ที่เรามาท่องเที่ยวในวันนี้เนี่ยเขาจะไม่มีขึ้นใน จี พี เอส เลย และเดี๋ยวเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าชาวบ้านญัฮกุรชุมชนแห่งนี้มีอะไรที่ทำให้เราได้หลงไหลกันบ้าง ผมได้นัดกับพี่พนมไว้แล้วครับ ย้อนเวลากลับไปสมัยช่วงทวารวดี มีกลุ่มชาติพันธุ์มอญโบราณกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณภูเขาลึกเข้าไปในป่าใหญ่ คนกลุ่มนี้ได้เรียกตัวเองว่ายะกรู คำว่ายะแปลว่าคน กรูแปลว่าภูเขา พอนำมารวมกันจึงเป็นคำว่าคนที่อาศัยอยู่บนเขา เมื่อเวลาผันเวียนเปลี่ยนไปชาวยะกรูก็ยังสืบเชื้อสายต่อๆกันมา โดยได้กระจายตัวกันอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่แถบเชิงเขาพังเหย จังหวัดชัยภูมิไปจนถึงเขาเพชรบูรณ์และลงมาถึงเชิงเขาพนมดงรัก เขตรอยต่อนครราชสีมากับปราจีนบุรี
ตอนนี้ทุกคนผมก็อยู่กับพี่พนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับข้อมูลของชาวบ้านคนที่นี่ว่าเป็นยังไงมีความเป็นมายังไง รบกวนพี่พนมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับเอ่อสำหรับที่นี่นะครับเอ่อที่เรากำลังเดินอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นเอ่อกลุ่ม ของคนยากุรหรือคนทั่วไปเขาจะเรียกว่าเอ่อกลุ่มคุ้มดงนะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว ชาวบ้านที่นี่นะครับจะมีด้วยกันสามกลุ่มนะครับมีไทยโคราช
อืม
ไทยอีสานนะครับ แต่เขาก็จะอยู่รวมกันแบบพาหุวัฒนธรรม นะครับ แต่เอกลักษณ์ของชาวยากุรก็คือมีภาษาเป็นของตนเองมีวัฒนธรรมประเพณีนะครับ
ครับ
มีการเล่นพื้นบ้าน แล้วก็การเป่าใบไม้นะครับ
อืม
การเล่นพื้นบ้านของเด็กๆนะครับ
อืม
ที่เราเล่นถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเนาะแล้วก็การร้องเพลงการร้องปาเรเรและการเป่าใบไม้ครับ
อ่า ก็เป็นวัฒนธรรมที่ถ้าใครที่มาเที่ยวที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ย
ครับ
จะได้ชมจะได้มาทำกันเลย มาร่วมสนุกกัน
ได้ครับ ครับผม
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ นี่ ต่อไปทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูการปักลายบนผ้าครับ ซึ่งเป็นการแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่เลยเป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับว่าการปักลายผ้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง
และที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือเสื้อพ็อก เครื่องแต่งกายของชาวยะกรู พวกเขายังคงตัดเย็บเสื้อผ้าโดยการใช้มือทั้งสอง และบรรจงปักลงบนผ้าจนกลายเป็นรูปดอกยางนาอย่างที่เห็น
สวัสดีครับคุณยายรถครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่เดี๋ยวเรามาดูการปักลายบนผ้า
จ้า
นี่โหคุณยายกำลังทำอยู่เลย อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรครับแบบนี้
ลายโซ่จ้ะ
โอ้ลายโซ่เหรอ แล้วพอทำเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบไหนอะครับ
จ้า เป็นแบบนี้จ้ะนี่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 
แบบนี้ได้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ มันก็จะคล้ายๆกับโซ่เนาะ มันก็จะเป็นแบบห่วงค่อยๆวงกันไปวงกันไป
จ้า จ้า
อย่างที่นี่เขาจะทำกันหลักๆ มีกี่ลายครับ
มีแล้วแต่เด็กน้อยเขาจะประยุกต์ทำเอง
อืม อ่าแล้วแต่ประยุกต์แต่ที่ผมเราเห็นกันหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะมีลายโซ่ก็ตัวนี้รักนี่
อืม อันนี้เขาเรียกลายอะไรนะครับ
ลายงวงครุจ้ะ
วงคลุ
จ้ะ
แล้วนี่คืออันนี้ทำไมเราถึงปล่อยไปอะครับตัวนี้ หรือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม
ก็ปล่อยเป็นสายน้ำจ้ะเอกลักษณ์ของเขา
อ๋อ
จ้ะ
นี่ทุกคนมันคือแบบว่าเป็นงาน handmade จริงๆนะ ผมสังเกตดูอะคือแบบมันจะมีแบบอ่ะเป็น feel การทอผ้าเงี้ยเขาก็จะมีอาจใช้เครื่องนิดนึง แต่อันนี้นี่คือ
จ้ะ
handmade จุดต่อจุดเลย ให้มันเป็นลวดลายแบบนี้
จ้ะ
อย่างนี้ผมพอจะทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้จ้ะ
<laughs> ผมดูจากทรงแล้วผมไม่น่าจะไหว
ไหว
<laughs> คนที่นี่เนี่ยก็คือเคยทำอย่างนี้มาเป็นอาชีพนานแล้ว
จ้ะ
แล้วอย่างคุณยายรถเนี่ยรู้สึกภูมิใจยังไงบ้างครับ กับการที่เราได้มาทำลวดลายที่มันมีเอกลักษณ์มันมีคุณค่ามากกับงานศิลปะแบบนี้
ก็ภูมิใจที่ว่าเองรู้ๆมาจากปู่ย่าตาทวดจ้ะ
ครับ เราได้ช่วยสืบสานเราด้วยเนาะ
จ้ะแล้วก็ให้หลานๆเขาเห็น
อืม
แล้วก็ดีใจ
ครับ งั้นไหนๆผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่แหละ ผมขอทำด้วยได้ไหมฮะ
ทำได้จ้ะอ่ะ
อ้าว เริ่มเลย <laughs> โอ้โห ลงสนามจริงเลยนะฮะ
แล้วก็อันนี้พันตัวนี้
อ่ะโอเคครับ อ่ะเริ่มทำกันเลยทุกคน อ๋อ เราต้องตามลายโซ่ไปเนาะ
แล้วก็ตัวนี้พันถึง
อ๋อ
แล้วก็พันเอาเข็มได้พัน
อ้าว
นั่นนั่นเห็นไหม
ได้เฉย
เป็นโซ่แล้ว
เสื้อที่ผ่านการปักนี้แสดงให้เห็นว่าลวดลายบนเสื้อผ้ากลายเป็นตัวสื่อสารถึงคนยักกรูว่ามีตัวตนอยู่จริงและยังคงเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตความอุดมสมบูรณ์ท่ามกลางธรรมชาติหลังจากที่เราได้ลองปักเสื้อกันไปแล้ว ผมก็อยากจะเดินไปสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้าน รวมไปถึงอาคารบ้านเรือนไม้เก่าๆที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ และผมได้ทราบมาว่ามีการละเล่นพื้นบ้านให้เราได้สนุกกันด้วย
เฮ้ยฮะ
พี่พี่ ผมมีของดีให้เล่น
เล่นเลย
เล่นการพื้นบ้านครับ
อ่ะไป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 ไหนไหนพาไปหน่อย อยู่ดีๆก็มีพวก เฮ้ยพี่มันเล่นด้วยนะขอขอยืมได้ไหมขอยืมได้ไหม
ได้ครับ
ไหนเล่นกันยังไงอ๋อ
เฮ้ยตีตี
นี่เป็นไงวะ นี่ <laughs> อันนี้มันเบเบดเนี่ยว่ะเคยเล่นเบเบดไหมคล้ายๆกันเลยเหมือนเลยเนี่ย
เคยครับ ต้องให้มันอยู่ในวงครับ
อ่ะ
ถ้าใครอยู่ในวงชนะครับ
ถ้าอยู่ในวงเฉยได้ไหมไม่หมุนได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> ได้ด้วยเหรอ
ได้แล้วพี่โยนไปไม่ไม่ได้นะ
<laughs> ไหนพี่ต้องแข่งกับใคร
ออส ออสเตรเลีย
อ่ะมามามา สามสองหนึ่งจุ๊บ อ้าว
นี่ครับ
ในวงครับในวงฮะอย่างนี้ใครชนะฮะ
สอง ต้องใช้เชือกมัดวัดมัดวัด
อย่างนี้ใครชนะพี่อยู่ในวงเนี้ย
โอ้ชันเพิด พี่ครับพี่ได้
เทคนิคมาจากอินเดียฮะ
เขตครับเขตครับเขตครับ
อ๋อ <laughs> มีอะไรให้เล่นอีกไหม
นี่ครับ
อุ้ยอะไรกัน อ้าวไปนู่นแล้วไม่บอกไม่กล่าวอะไรกันเลยอ้าว
นี่พี่ของดีของที่นี่
เฮ้ยพี่เคยเล่นอยู่ ต่อให้อ่ะนี่เริ่มจากตรงนี้เลยเส้นนี้ไป
เอา โอ้กลัวพี่จะแพ้เลย
ไปตรง <laughs> โอ้สบายน้องไปสุดข้างหน้านู่นเลยไป
ครับ
นำไปเลยปับปับ โอ้โห
มานี่มามา
นี่ไปต่อจากสักหน้าหมู่บ้านนี่จะได้แฟร์ๆกันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออดูดิ
นักกีฬาประจำที่ ไป โกงโกงโกงพี่โกงพี่โกงเว้ย
ชนะ
การละเล่นสุดท้ายที่น้องๆชวนผมไปเล่นก็คือ การละเล่นหันหม้อข้าว เป็นการละเล่นตามแบบฉบับของชาวยากรูจับมือล้อมวง แล้วก็หมุนไปพร้อมกันต้องใช้ทั้งพลังแขนนะครับผมแล้วก็ความสามัคคีเข้าไปด้วย เล่นไปพร้อมกับความสนุกสนานเสียงหัวเราะของน้องๆและก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะผมเนี่ยจะพาทุกคนออกไปตามหาเสียงจากเครื่องดนตรีธรรมชาติ อย่างการเป่าใบไม้ที่ได้ยินเสียงมาแต่ไกลจนเราเนี่ยต้องเดินตามหาที่มาของเสียงเพลงนี้กันซะหน่อย
คุณลุงครับ ผมขอถามนะได้ไหมฮะ เป่ายังไงให้เป็นเพลงเมื่อกี้ผมเห็นลุงทำมาดูเท่เท่ผมทำแล้วเสียงแบบ
พับต้องพับแบบนี้ครับ
แต่ลองมั่งลองมั่งนะ เทคนิคคือไงนะฮะ
พับนี่พับ
พับอ่ะพับนิดนึง
พับเอาลึกๆหน่อยลึกๆจักหน่อย
อืม อืม
เอาต่อไปปี เออ เออมันแม่ เออ
อืม
เออค่อยๆตีค่อยๆเออ เออดีปันนี้ดีแล้วเออ
นี่ตอนเนี้ยผมเห็นแล้วว่าปรมาจารย์เขาทำยังไง เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูขอจังหวะกลองหน่อยฮะ เพราะเพราะอะไรครับ ผมว่าผมยังต้องฝึกอีกเยอะ <laughs> อ่าแล้วอย่างใบเนี่ยมีการเลือกไหมครับ ว่ามันต้องเป็นใบยังไงของอะไรไหมฮะ ถึงจะเล่นง่าย
ต้องใบต้องเอาใบลำดวน
อ่ะใบลำดวน
ต้องต้องสนิทบางๆสักหน่อย
อ่า
บางคนก็ชอบบางแล้วแต่บางคนเนาะ
ครับ
อันนั้นแล้วแต่บางคน
อ่า
บางคนก็ชอบหนาบางคนก็ชอบบางไง
เสียงดนตรียากู้ได้รับการส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นล้วนเรียบง่าย เชื่อมโยงกับธรรมชาติและวิถีชีวิตในป่า อย่างการเป่าใบไม้ เป็นเครื่องเป่าชนิดหนึ่งที่สามารถเป่าเป็นเพลงทำนองต่างๆ ได้ โดยใบไม้ที่เราจะต้องเลือกใช้จะต้องเป็นใบที่มีความยืดหยุ่น ไม่เปราะหรือแตกง่าย นิยมใช้ใบลำดวนในการเป่ากันครับ
เนี่ยทุกคนอย่างต้นนี้นะต้นลำดวนนะครับผมก็ต้องเป็นต้นที่แบบว่ามีความตัวใบเนี่ยต้องมีความเหนียวหน่อย
ใช่
เพื่อให้มันเปล่งเสียงออกมาได้
ใช่
อ่าแล้วทำไมถึงแบบว่ามีการเอามาทำเป็นเพลงเนี่ยครับหรือว่าเราก็เป็นภูมิปัญญา
มัน ภูมิปัญญาของเรานี่แหละ
ครับ
เรียกว่า แต่ก่อนก็ทำทำเป็นเพลงแล้วก็เป่าตามไร่ตามสวนนี่นะ
อืม
อืมแล้วก็โยกล้อกันก็เป่าเป็นเพลงไป
ครับ แล้วนอกจากมาเล่นเป็นเพลงเนี้ยมันมีประโยชน์อย่างอื่นไหมครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบเอาไปล่อไก่อะไรอย่างงี้ได้ด้วยป่ะครับ
ได้ได้
เออได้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 ลอง
รอเก่งรอเก่ง
ครับเสียงเป็นไงฮะเสียงเป็นไงฮะ
ไป
เฮ้ย อ๋อ คือคนสมัยก่อนในชุมชนก็ต้องมีการล่าสัตว์เป็นเรื่องปกติเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เนี่ยก็คือช่วยด้วยในสมัยก่อน
ใช่
อ่าแต่ทุกวันนี้ก็ปรับนะมาเป็นงานศิลปะนะทุกคนซึ่งมันก็ไม่ใช่ <laughs> ตากล้องทำตากล้องทำตากล้องทำ <laughs> เอางี้แล้วกันคือดูเขาทำอ่ะดูง่าย แต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องจับจุดเยอะมันมีเทคนิคที่ต้องใช้อยู่ คุณลุงครับผมอยากรู้ว่าในฐานะที่คุณลุงเนี่ยได้มาสืบสานวัฒนธรรมที่มันแบบมีความยูนิคมีความแตกต่างอย่างนี้เนี่ยคุณลุงรู้สึกภาคภูมิใจยังไงบ้างครับ
มันมันพอพอพอได้เป่าทำเพลงนี่มันภูมิใจเองมากครับ
ครับ
นั่นแหละ
ที่อื่นไม่มีเนาะมีแค่กลุ่มพวกเราเลย
ไม่ไม่มีไม่มีครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขอสักเพลงหนึ่งได้ไหมฮะมันๆเลย
ครับ
โอ้ยเป่าไม่ได้เลยผม <laughs> ไม่รอด
สำหรับใครที่มองว่าอยากจะมาท่องเที่ยวหมู่บ้านญัฮกุรแบบผมนะ ผมแนะนำเลยครับว่าให้มาในช่วงเช้าๆ อากาศเนี่ยกำลังดีเย็นสบายเลย แต่การเดินทางในครั้งนี้ระยะไกลอยากให้ทุกคนมาค้างคืนเข้าพักกันที่สวนรักคุณที่มีห้องพักนอนสะอาดกับเตียงนอนนุ่มๆ พักเหนื่อยจากการขับรถมานอนพักสบายๆ ผมบอกเลยว่าทุกคนติดใจแน่นอนนะใครเป็นสายแคมปิ้งก็สามารถนำเต็นท์มากางได้ด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยสวนรักคุณยังเป็นคาเฟ่ที่ให้ทุกคนได้มานั่งชิลๆถ่ายรูปกับมุมสวยๆกลางธรรมชาติกับดอกไม้งามๆแบบนี้เลยครับทุกคนนี่ส่วนขนมกับเครื่องดื่มก็บอกเลยว่ารสชาติดีๆนะครับผมสามารถสั่งกันมาได้เลยและที่พักแห่งนี้ก็ยังอยู่ไม่ไกลกับอุทยานป่าหินงามที่มีทุ่งดอกกระเจียวอีกด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ได้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรม แต่ละอย่างที่มัน tradition มากๆ ซึ่งเขาก็ภูมิใจแล้วก็สนุกสนานกับมันนะครับ ผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันสนุกดีนะที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะที่มาแบบสัมผัสถึงความสนุกแบบนี้ได้มาพักผ่อนชิลๆสบายๆนะครับเรียกได้ว่าใครที่มาชัยภูมิเนี่ยต้องมาที่หมู่บ้านญัฮกุรให้ได้เลยครับ
มาเที่ยวที่ชุมชนผมเยอะๆนะครับ เย้
ก็ล้อไปเที่ยวด้วยกันไหม จะเหนือจะใต้เธอไปด้วยกันไหม มีเธอกับฉันอยู่ในทุกๆเรื่องราว การเดินทางที่ไม่เหงา